เพราะว่าถ้าคุณจะมีธุรกิจที่มันมั่นคงและยั่งยืนและสามารถที่จะโตต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆได้นะคุณจะต้องมีฐานลูกค้าฐานลูกค้าคืออะไรฐานลูกค้าคืออย่างนี้ถ้าตอนนี้คุณทำเพจนะแล้วคุณเอาแต่โพสต์ขายนะ วงจรมันจะเป็นแบบนี้เวลาที่คุณทำเนี่ยสมมติว่าอันเนี้ยเป็นลูกค้าเข้ามาใช่ไหมเสร็จแล้วเขาเข้ามาที่อะไรเขาเข้ามาที่เพจคุณแล้วเขาก็เจอคุณทำไมคุณโพสต์ขายพอเขาเจอคุณโพสต์ขายเขาสามารถตัดสินใจได้2อย่างคืออะไรคือซื้อใช่ไหมกับไม่ซื้อนะถ้าสมมุติว่าเขาซื้อโอเคจบไป เขาซื้อคุณก็ได้ตังค์แต่ถ้าเขาไม่ซื้อล่ะเขาไม่ซื้อคืออะไรคือเขาก็ออกไปเลยพอออกไปปุ๊บหายไปเลยซึ่งเอาจริงๆอ่ะการขายอ่ะถ้าสมมุติว่าคุณเคยขายหรืออะไรเงี้ยหรือว่าคุณเคยเปิดหน้าร้านหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณรู้ว่าการขายมันไม่ได้เกิดแค่ตอนที่คุณเจอหน้าเขาแค่ครั้งเดียวหรือตอนที่เขาทักมาหาคุณแค่ครั้งเดียวมันจะต้องมีการอะไรมันจะต้องมีการ follow up ถูกต้องป่ะมันจะต้องมีการติดตามมันจะต้องมีการอะไรอ่ะมีการสอบถามเข้าไปเสนอเขาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณต้องสามารถทำซ้ำๆๆๆได้คือสามารถเข้าไปหาเขาซ้ำๆๆๆได้แต่ทีนี้พอคุณเอาแต่โพสต์ขายไงพอคุณเอาแต่โพสต์ขายใช่ไหมแล้วพอเขาไม่ซื้อปุ๊บเขาหลุดออกไปเลยอ้าวกี่คนแล้วเนี่ยที่เข้ามาในเพจของคุณน่ะแล้วบอกว่าสนใจแล้วบอกว่าอยากซื้อหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยสุดท้ายคุณให้ราคาไปคุณให้ข้อมูลรายละเอียดไปเขาไม่ซื้อแล้วทำไมหลุดหายไปเลยเฮ้ยมันเป็นมูลค่าเท่าไหร่วะไอ้คนที่ไม่ซื้อที่คุณสามารถที่จะไหมที่คุณสามารถที่จะตามกลับมาได้แต่คุณไม่สามารถที่จะตามกลับมาได้นั่นคืออะไรนั่นคือมูลค่าที่คุณสูญเสียไปจากการที่ทำไมจากการที่คุณตามลูกค้าไม่เป็นการตามเนี่ยในภาษาอังกฤษเนี่ยหรือครูไม่ชอบครูไม่อยากใช้คำว่าตามนะแต่ภาษาไทยมันจะไม่มีคำตรงๆเนาะภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะเรียกกันว่า nurture นะคะมันคือการ nurture แปลเป็นไทยว่าคือเลี้ยงเอาไว้ <laughs> คือเลี้ยงลูกค้าไว้เลี้ยงลูกค้าไว้แปลว่าอะไรแปลว่าถ้าคุณทำการตลาดแบบใหม่คุณต้องทำอะไรต้องทำการตลาดก่อนซึ่งการตลาดของคุณเนี่ยมันคืออะไรมันคือการให้คุณค่าลูกค้านะซึ่งจะเป็นคุณค่าแบบไหนก็ได้คุณอาจจะให้เป็นข้อมูลสินค้ามันอาจจะเป็นคอนเทนต์มันอาจจะเป็นไลฟ์มันอาจจะเป็นอะไรก็ได้เพื่อให้เขาทำไมเพื่อให้เขามากดติดตามคุณพอเขากดติดตามคุณปุ๊บสักพักหนึ่งคุณโพสต์ขายเขาก็จะเห็นโพสต์ขายคุณถ้าสมมุติว่าเขาซื้อโอเคจบเขาซื้อคุณได้ตังค์นะแต่ถ้าเขาไม่ซื้อมันจะแตกต่างกันกับอันบนด้วยเพราะว่าอันบนเนี่ยถ้าเขาไม่ซื้อคืออะไรคือจบเลยถูกต้องป่ะคุณก็ตามเขาไม่ได้แล้วแต่ถ้าเขาไม่ซื้อคุณสามารถที่จะใช้การตลาดที่ให้คุณค่าเขาอะไปทำไมไป nurture เขาได้หรือว่าไปเลี้ยงเขาต่อได้ เพราะนั้นเนี่ยพอมันมีไอ้ตรงการตลาดที่คุณทำตรงนี้แล้วเนี่ย แล้วสักพักหนึ่งคุณโพสต์ขายใหม่เนี่ยมันก็ทำไมมันก็จะวนกลับมาที่ลูปเดิมก็คืออะไรก็คือคุณขายถ้าสมมุติว่าเขาซื้อโอเคจบนะคุณก็ได้ตังค์ไปแต่ถ้าเขาไม่ซื้อคุณทำการตลาดใหม่แล้วคุณก็ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแม่งวันหนึ่งต้องซื้อโอเควันหนึ่งต้องซื้อ list ลูกค้าเนี่ย มีความสำคัญมากหรือฐานลูกค้าเนี่ยมันมีความสำคัญมากมันมีค่ามากๆเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าต่อให้วันหนึ่งคุณล้มทุกอย่างหายไปหมดเลยคุณไม่มีอะไรเลยแต่ถ้าคุณมีฐานลูกค้าเนี่ยคุณสามารถกลับไปหาเขาได้คุณสามารถที่จะไปเสนอช่วยเหลือแก้ปัญหาอะไรให้เขาได้เพื่อที่จะทำเงินให้กับตัวคุณได้นะคะ